สวัสดีครับมาพบกับผมในการคุณ QER นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนอัดคลิป เอ้ยโหลดโปรแกรมอัดคลิปกับอัดคลิปนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลย อย่างแรกให้คลิกเข้าไปใน Google Chrome ครับชึบนี่คลิกเข้าไปเลย วิธีที่สองนะ ให้เข้าเว็บนี้นะเดี๋ยวผมให้ลิงก์เนี่ยโอเค วิธีที่สามนะฮะ กดดาวน์โหลด now นะเน็ตคอมผมช้าหน่อยพอวิธีที่สามนะฮะ คุณก็รอไป เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนนะฮะ โอเคครับ แล้วมันก็จะมีให้ดาวน์โหลดขึ้นมา คุณก็โหลดไป โหลดไปเสร็จ คุณก็ไปที่เก็บมันไว้ อันนี้สำหรับ Windows XP นะฮะ ไปดาวน์โหลด แล้วก็ที่เก็บไว้นะฮะ เหนียวแป๊บนึง คือเผอิญว่าคอมผมค้างนะ ต้องเข้าใจหน่อยนะฮะ ก็คือผมอัดคลิปวันเนี้ยสองรอบแล้ว ถ้าคุณ ผมว่าคุณเก็บไว้ตรงไหนดีวะ ยำเดี๋ยว ถ้าคุณโหลดมาเสร็จนะฮะ คุณก็เปิดไฟล์ที่เก็บไว้ แล้วคุณก็ install พอ install เสร็จนะ ผมก็จะเริ่มมาสอนวิธีการอัพคลิปให้เกิน 10 นาทีเลยเนี่ยดูกันเลย นี่ เดี๋ยวเว็บ เดี๋ยวผมให้อีกทีหนึ่งในกระดาษ แล้วคุณก็กดข้ามไปครับ copy แป๊บ โอเค แล้วมันจะมาถามโหลดนะผมไม่ได้สมัคร IDM ไว้ โอเค แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปนะ ตอนนี้แหละ เดี๋ยวผมจะคลิปไปตอนที่ท่านโหลดอะไรเสร็จก่อนนะฮะไปกันนะครับ โอเคครับ สมมติว่าท่านโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ท่านเอาไอตัวเนี้ยฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาอย่าบอกว่ากูละอ๋อยังนะ โอเค เอาตัวนี้นะ เอาตัวเยอะจังนี่ที่ท่านโหลดมาชึบนี่ฮะ หายอีก ไม่น่าเลย อันนี้ไฟล์ถังขยะนะ นี่เอาออกมา นั่นก็คลิกที่มัน คลิกขวา กดแตกไฟล์ตรงกลางฮะ พอเสร็จแล้วนะ มันก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมา นี่ฮะ แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องอ่านนะ อีก3ตัวเนี่ย คลิกอันแรก นี่ แล้วก็คลิกตรงรูปหมวกนี่ฮะ แล้วให้คุณใส่อีเมลของคุณไป ชื่อมั่วๆนะ แล้วคุณก็กดตรงนี้นะ แล้วคุณก็เปิดโปรแกรมอัดคลิปขึ้นมา นี่ โอเค แล้วมันจะเขียนติดอยู่ตรงนี้นะ อีเมล เดี๋ยว อันนี้นะ จำเป็นนะ รอบที่2ต้องใส่อีเมลนี้เข้าไปนะ เดี๋ยวผมให้อีเมลครับ แล้วเวลาคุณจะอัดคลิปนะฮะ คุณก็มานี่ฮะ คุณก็ตั้งว่าอัดคลิปกด F อะไร พักหยุดแบบมือผมตัดคลิปยังกดตัว F อะไร อันนี้ก็คือมีเซ็นเซอร์ไม่มีเซ็นเซอร์นะ มีเซ็นเซอร์หรือว่าคลิกเมาส์มันจะไม่เห็นเมาส์ผมใช่ไหมฮะ เพราะว่าผมใช้ไงฮะโอเค อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจเนี่ยอันนี้ก็กดตรงนี้ฮะ เลือกที่เก็บไว้ อันนี้ที่เก็บไฟล์เก็บไว้ที่ไฟล์ผมมีแล้วไม่ต้องสนใจ สำหรับวันนี้นะครับ ช่วงสุดท้ายแล้วก็คือทำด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 ำเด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 จบคลิปครับ เงียบเลย ขอลาตัวตัวลาเอ้ย ขอลาตัวตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับเจ้าได้